สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับนี่ครับการจัดชุดโปรโมชั่นมือ 2 ผสมมือ 1นะฮะอันนี้เป็นตู้มือ1นะฮะเป็นตู้ฟาดนะครับ10 นิ้วนะครับ10 นิ้ว 180ฮะ เป็นลำโพงโค้งหล่อ180นะครับดูนี่ฮะลำโพงนะครับเป็นโนโลโก้นะครับ ขับด้วยกาเทียนะฮะตัวนี้ฮะ GT 781นะฮะเดี๋ยวช่างจะพลิกตูดลำโพงให้ดูฮะนี่ฮะเป็นโครงชุบด้วยนะครับแบบนี้ฮะ นี่ใส่กับ Isuzu D-Max นะครับโฉมเก่าตั้งแต่ปี 2005 ขึ้นมาจนถึง 2011 นะครับ นี่ฮะ โอเคขับด้วย power ตัวใหญ่ที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะฮะ ส่วน ลำโพงนะครับเสียงกลางเป็นแพลตินัมทั้งหมด 4 ดอกเลยนะครับพร้อมกับ tweeter ใหม่นะฮะ4ดอกนะฮะปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp 7 band จากแพลตินัมเหมือนกันนะครับ นี่ฮะแบบนี้จัดชุดอยู่ที่ 1,900 บาทนะครับ เซตนี้นะครับด่วนเลยนะครับ Isuzu D-Max เก่านะฮะ D-Max เก่าส่วน D-Max All New นะฮะชุดสีแดงนั้นมีคนจองแล้วนะครับวันอังคารเจอกันกับงานติดตั้งฮะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ฮะสวัสดีครับ